สวัสดีค่ะเฮ็ดหยังคะแม่
ปลูกผัก
ปลูกผักอีหยังแม่
ปลูกผักหอม
ปลูกผักหอมนี่ใส่เบิ่งดูเบิ่งหอมดู เขาเอิ้นหอมหยังอันนี้
หอมแบง
หอมแบงบัดนี้เป็นหยังคือต้องใส่กะละมังใส่หยังสิแม่
ปลูกตายเก็บกินไว้ไว้
อืม ประมาณจักมื้อมันสิ
โอ้กับ
ออกผลออกดอกออกใบให้ได้กินแม่
เป็นเดือนคนละเนาะ
เป็นเดือน โอ้เป็นหยังคือต้องใส่กะละมังบัดนี้แม่
ไว้ ว่าอยากไปปลูกทงหน้าไปเนี่ย
<laughs> เออ อันนี้ขี้ดินเนี่ยมาแต่ไสนี่ใส่หยังแหน่ขี้ดินแม่
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะ อืม แล้วมันมันสิขึ้นทุกต้นให้แม่บ่ล่ะเนี่ย
ถึงเมื่อทุกต้นนั่นล่ะ
อืม หอมแบงบัดติอ๋อ วิธีการปลูกอันนี้คือปลูก ปลูกอยู่นำบ้านนี่ต้องใส่กะละมังใส่คุจังซี่นี่แม่นบ่แม่ อืม
เมียดไปซื้อมา
โอ้นะเมธไปซื้อมาให้ อืม ผลผลิต อ๋อ อัน อันนี้ซุมนี้คือได้เอาออกบ่นี่แม่
ขึ้นโค่น
ฮะ
มันขึ้นโค่นมันบางงามก็เลยเอาออกรูปนั้นมันพัก